สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วงบ่ายของมือวันที่ 25 เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่บุญมีนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางขันน้ำมนต์เนาะพี่น้องเนาะเอาแนวทางของปู่บุญมีนะคะ ช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
เฮ็ดน้ำมนต์ก็ได้ เจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่
เนี่ยมาหักใส่หัวกูเด้
<laughs> อิหยังค่ะปู่
งาใหม่ ลบกันในกัน
25แล้วค่ะปู่มื้อนี้
วันที่25ที่26
25ค่ะมื้อนี้
25 25 ตุลา25 ตุลา
ค่ะ
มันนี่ก็ เมื่อไปเฮ็ดงาน ทอดพระศาสตร์เขาเจ้า
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะแจกข้าวหา งานแจกข้าว ก็เลยเฮ็ดน้ำมนต์ เฮ็ดน้ำมนต์มันก็ น้ำมนต์เนี่ยมันสิตรงกันอยู่ว่าฮะ
ค่ะ
ว่าผู้เบิ่งแล้วมันตรงกันอยู่ดอก บ่จัดใส่ถาดก็ได้ดอก คิดว่า
ค่ะปู่
เพราะว่ามันบ่ว่างแหม มาจัดใส่ถาดมันก็จึงต้องมาหยอดเทียนใหม่ได้หยอดให้มันเป็นโต
อ๋อค่ะ
หยอดมันเป็นโตแล้วก็ ไปงานนั่นได้ตัวใดงานนี้ได้ตัวใดเอามาเทียบกันเบิ่งแต่ว่าก็เบิ่งถ่ายรูปมาแล้วก็ ที่ส่งไปอันมุนลุยปุยรถตีบ่เป็นตีบ่ได้ครับ
ค่ะ <laughs>
เพราะว่าผู้เป็นผู้เฮ็ดมันตัวใดมันเป็นก้อนเป็นก้อนหั่นน่ะ
ค่ะ
กันมันก็ แต่มันออกลาวไปเลยเดิ เมื่อไปอันนั้นน่ะ
33 ติค่ะปู่
3362อย่าง
อืมค่ะปู่
3392 3362จะไปเฮ็ดแต่มื้อเช้าปู่ ฮะ ขนาดเราบ่นอนนี่เราฝัน
แล้วฝันแล้วติคะ
เราฝันออกมาศาลาออกมาแต่ศาลาเราฝันทันทีเลย
<laughs>
เราออกมาแต่ศาลาเราฝัน นี่มันออกเป็นเล่าไปมือแรกก็เลย ไป เฮ็ดใหม่
ค่ะ
ไปเฮ็ดใหม่ยามมื้อเช้า เฮ็ดใหม่ยามมื้อเช้าก็ได้60 90นี่ล่ะ
6090นะคะปู่
260
ค่ะ
290
ค่ะ
ส่วนซุมเฮ็ดก่อนมันก็มี96
ค่ะ
96 963แล้วก็965นี่ล่ะ
ค่ะ
ซุมเฮ็ดก่อน
ค่ะปู่
ตัวมันออกลาวไปแล้วปู่เลยไปเฮ็ดใหม่อะนะ
อ๋ออันซุ่มเฮ็ดใหม่นี่คือ60 90 260นี่ติค่ะปู่
แม่น260 290นี่ล่ะ
อืมจ้ะ
ซุมเฮ็ดใหม่ยามมื้อเช้า
ค่ะ
มันก็ได้สามตัวเท่านั้นล่ะ60 260
ค่ะ
มันก็เลยเปลี่ยนหัวมันบัดเปลี่ยนหัวเลข6กับ เลข9ใส่กัน
ค่ะ
ก็เลยเป็นสองตัว260 290ที่แน่ๆก็2ที่แน่ๆก็60หั่นล่ะ60 90หั่น
ค่ะ
นี่ล่ะเลขน้ำมนต์มัน ก็ปิ้นหน้าปิ้นหลังได้ แต่ว่า
จ้า
ยามมื้อแลงน่ะมันออกลาวเบิดทั้ง3 4ตัวพุ่นน่ะ
อืมค่ะปู่
ยามมื้อแลง ที่ปู่ทายมาเบิ่งอยู่ดอก336 3362
ค่ะ
62มันก็สิออกดูออกนำออกนี่แท้ว่า
ค่ะ ตอนนี้ฝันติดอะค่ะปู่ของปู่นั่น
ก็ฝันตั้งแต่บักโม่พู้นแหล้ว
โอ้บ่ฝันอีกยังไม่ทันได้ฝันอีกติคะฝันแต่บักโม่เที่ยเดียวพุ่น
ยังบ่ทันได้ ยังแต่ ยังบ่ได้ฝันอีกเลยตั้งแต่บักโม่พู้น แล้วก็เจ้าใส่บักโม่ฝันแล้วมันก็จำบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ทั้งผีหลอกมากวนแหน่
พี่หลอก
<laughs> ผีหลอก
ผีหลอก
ผีหลอกมากวน
จั่งใดคะปู่
หึ
มากวนจั่งใดคะ
เอาคนที่คนตายอยู่ในบ้านพุ่นเนาะ
ค่ะ
คนตายอยู่ในบ้าน เขาเจ้าเลยคุ้มออกมาไหว้พระ
ค่ะ
เป็นจั่งซั้น ออกมาไหว้พระแล้วก็ เขาก็เจ้าก็พาไปไสบุ หมามันก็เห่าซั่นตั่วทั้งเห่าทั้งหอนซั่นตั่ว
อืม
หมามันเห็นผีมันก็เห่า หอนไปซั่นล่ะ
ค่ะ
นั่นคือผีหลอกมากวนยามนอน
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่มาบอกเลขผู้เที่ยนั่นเขาเจ้ามาบอกเลข
ค่ะ
บอกเลขซะก่อนจั่งไป
อันนี้เขาเจ้ามาหลอกซื่อๆติคะปู่
บ่แม่นเขาเจ้ามาหลอกเขาเจ้ามาไหว้พระ
เอาคือว่ามีผีมานำ
ว่าจะสิเว้าว่าจั่งใด
<laughs>
จะพูดยังไงจะพูดยังไงดี
โอ๊ย คือว่าหมาเห่าหมาหอนตัวนี้น่ะค่ะปู่
เออ ฟังดีๆเด้อบัดนี้เด้อฟัง ฟังจะพูดให้ฟังดีๆ ให้เข้าใจง่ายๆ คนป่วยสิตายอยู่ในบ้านพู้นน่ะ
ค่ะ
คนป่วยสิตายอยู่ในบ้านบัดนี้ วิญญาณเขาออกจากร่างแล้ว
โอ้ ก็ว่าจั่งซั้นแหน่เฮือ
เออ วิญญาณออกจากร่างก็คือผีหลอกตัวเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้ จายมพิบาลน่ะยมพิทูตยม พิบาลอันนั้นล่ะ
ค่ะ
จายนิรยาบาลนั่นล่ะ
ค่ะ
นายคุ้มวิญญาณของคนน่ะ มาเก็บวิญญาณของคนไปลงโทษ นั่นน่ะ เก็บวิญญาณไปแล้วก็ไปตัดไป ไว้แล้วก็ตัดสินคือจั่ง ซุมเขาไปจับยามานี่ก็ไปตัดสิน จั่งซั้นล่ะขึ้นศาลขึ้นหยังไปจั่งซั้นล่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ปู่คาดคะเนไปซื่อๆเด้ออันนี้เห็นตั้งแต่เขาเจ้ามาไหว้พระ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีนายคุมนำ
ค่ะ
มีนายคุมมานำน่ะเขาเจ้ามาคุมมาไหว้พระอยู่เนี่ย อันโบสถ์นั่นน่ะ
ค่ะ
โบสถ์ ที่เป็นตำบลนี่ตายผู้ใดตายมานี่เบิด เขาเจ้าคุมมา ไหว้พระ นั่นล่ะคือจังว่าหมามันก็เห็น หมามันก็เห็นมันก็เห่าก็หอนปู่ก็บ่เห็นดอกปู่นอนอยู่พุ่น บ่เห็น เป็นบางคน เวลาปู่อยู่ทางนอกก็เห็นเวลาปู่ไปเข้าไปนอนก็บ่เห็นแล้ว
อันเว้าถึงนี่คือ วิญญาณเขาเจ้าออกจากร่างแม่นบ่คะปู่
แม่นวิญญาณเขาออกจากร่าง
โอ้เราอัน พญายมบาลนี่เพิ่นคุมมาไหว้พระ
เออ
โอ้ฉันนี่นึกว่ามันคนเขาเจ้าพาคุมคนป่วยมาไหว้พระ
เป็น บ่แม่น
<laughs>
ผู้ที่วิญญาณออกจากร่างที่ตายน่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาไหว้พระเนี่ย ผู้มาไหว้พระแล้วเขาเจ้าก็ไป
เอาปู่คือรู้ซั่นนะคะปู่คือว่าปู่บ่เห็น
ก็เห็นอยู่เป็นบาง เวลาปู่นั่งอยู่ทางนอกมันก็เห็นอยู่เวลาเขาเจ้ามา
อันนี้คือปู่
เวลาปู่เขาไปนอนมันก็บ่เห็นได้ยินแต่เสียงเขาเจ้า
คือ <laughs> อันนี้คือปู่เห็นอีหลีปู่บ่ได้ฝันแม่นบ่คะปู่นี่
อันนี้ บ่ได้ฝันเห็นตา เห็นตาตาในตาในตาในบ่แม่น้ตานอก
โอ ค่ะ เห็นคือจังอยู่ในอัน
เข้าใจบ่ตาใน
สมาธิคือจังอันนั้นนั่งฌานอิหยังซี้นี่บ่คะปู่
เออมันมาบขึ้นมาจังซั่น
อ๋อประมาณนั้น
คือจังเฮาเปิดโทรทัศน์
ค่ะ
เขาเรียกว่าตาใน
ค่ะ
ไม่ใช่ตาเนื้อตานอก
ค่ะ
เข้าใจไหม
<laughs> ต้องเว้าภาษาไทยจ้ะมันจั่งค่อยสิเข้าใจ
โอ้
<laughs>
วันนี้บ่ได้กินข้าวเจ้าเลยมันจะเว้าไทย
วันนี้กินตำบักหุ่งวะเนี่ย
ตำบักหุ่ง
ค่ะ
นั่นล่ะก็คือจังวิญญาณเขาเจ้าออกจากร่างแล้วเขาเจ้ามา
ค่ะ
แล้วก็หมามันเห็นแล้วมันก็เห่า มันก็อยากไล่ ตัว
ค่ะ โอ้ก็ว่าจั่งซั้นนะเนาะ
อันนี้มันของบ่มีตัวตนมันเว้าหลายบ่ได้
ค่ะ
เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ
ค่ะปู่
มันบ่มีตัวตนเพราะว่าก็ มันก็เขาเจ้าว่าที่เป็นอวดอุตริ
ค่ะ
มนุษยธรรมก็
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเจ้าได้ยินเขาเจ้า มาหายเอาโลดเด้นี่
<laughs> ค่ะปู่
คุณนี่ทำยังไงล่ะ60นั่นล่ะ สิเฮ็ดน้ำมนต์
9060
มันก็เข้ากันกับความฝันปู่อยู่ดอก
ค่ะ บักโม่นั่นว่าติความฝันของปู่
เป็นเอาบักโม่เขาเจ้ามาใส่บาตร
ค่ะ
เอาบักโม่ใส่ เต็มบาตรเลย หน่วยเดียว
ค่ะ
นี่ล่ะ ให้เขาเจ้าตีนำ
ค่ะ
ว่า แต่ว่าปู่ตีเดียวตัวเดียวหั่นล่ะ90กับ60หั่นล่ะ
ค่ะ
มีคู่เดียวคู่สองคู่นั่นล่ะ6กับ9มันก็ปีนขึ้นปีนลง
ค่ะ
มันก็เป็น ศูนย์หน่วยอุ้มลุ่มอยู่ บาทมันก็เป็น ปูนจูวืออยู่
มันสิบ่มา 00 อีกคือเก่าบ่ครับปู่
เป็นเก้านิ้ว นะ
มันสิบ่มา00อันบาทก็กลมๆบักหม้อก็กลมๆไหมค่ะ
เอามาใส่กันเด้อล่ะ
มันใส่ในกันเนาะ
บ่แม่นได้เอามาเฮี้ยงกันแหม ได้เอามาใส่บาตร มาใส่บาตรมันก็ต้องเป็นบาตรเก้านิ้วมันก็ต้องเก้า
ค่ะ
บาตรมันเป็นเก้าอยู่แล้ว90 หรือ090มันก็ตีไปได้ที่ว่ามันตีหลายตัวหลายมันก็หลายตัว
ค่ะ เอาแต่ 90นี่แล้วครับปู่
ตี 90 60 90 60หั่น
ค่ะ
ทำเลขน้ำมนต์เลขน้ำมนต์มันก็เข้ากันอยู่กับเลขฝัน
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเองเลยเด้ปู่ว่าปู่เฮ็ดใหม่แล้วมันก็เป็นเองของมันเลย
ค่ะ
ปู่อธิษฐานว่ามันออกเลขลาวเบิดแล้วมันสิออกอีกอยู่บ่ ถ้ามันออกอีกก็ลองลงเบิ่งก็ได้3360 62เป็น4ตัวพุ่นเด้
3362ติค่ะปู่
เออมันย่านมันถ้ามันออกคือก็ย้านมันออกเลขใหญ่อีกอะนะ
อืมก็เขียนไว้นำเนาะค่ะปู่ 3362
โอ้ 3362แต่ว่ามันไปลาวเบิดทั้ง4ตัวเด้
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่ามันออกแล้วมันก็สิออกอยู่บ่คิดว่า แต่เก่ามันออกลาวแล้วมันบ่ออกเด้
ค่ะ
มันมาออกเลขไทยเลขไทยมันก็ไปออกลาวอีกคือเก่าน่ะ
ค่ะ
มันมีหลายเลข จนปวดหัวไปแล้ว เอาเรื่องเลข
ค่ะ
คลิปนี้ก็เอาลงส่ำนี้แล้วก็น้ำมนต์ก็90เด้อ90 60ย้ำย้ำย้ำจักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เข้ากับเลขฝันอยู่90 60สำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ล่ะอายุวรรณะสุขะพลังให้มันหมานเฮงๆปังๆมันคงสิบ่ดับบ่อั้นดอกว่า แต่ก็เฮาก็ซื้อเลขก็เพราะว่าเลขเขาเจ้า
ค่ะปู่
ก็ได้ปล่อยเข้ามา หลายแล้วล่ะซุมใต้ดิน ถูกต้องนั่นนะ
ค่ะ
ตัวสามตัว มันก็สิซื้อได้อยู่ว่าผู้บ้านนอกเฮาก็บ่ทันมีล่ะ ทั้งอยู่ในเมืองเขาเจ้าก็หลายแล้ว
ค่ะ
เขาเจ้าออกข่าวมา ผู้ก็ฟังข่าวคือกันล่ะ เอาไว้ลงบาดนี้
ค่ะ
โลกไปหลายมันยาว
ค่ะ
ครับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้แหละอายุวรรณะสุขะพลัง สำบายดีเบิดปะเลอเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางจากคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางขันน้ำมนต์เนาะพี่น้องเนาะเอาแนวทางของปู่ในคลิปนี้ค่ะมี60 90 260 290 33 62 963แล้วก็965นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะ แนวทางของปู่ก็มีประมาณนี้นะคะจึงใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิงนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุญขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะเอาไว้พอกันไหมกับในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ